เศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐี บ้านทุ่ง
ขอต้อนรับเข้าสู่จังหวัดพิจิตร
ขอต้อนรับเข้าสู่จังหวัดพิจิตร
ต้องมากินมะยงชิดอร่อยไหมอร่อยทีเด็ดมะยงชิดนะสวยลูกเท่าไข่ห่านมะยงชิด เสือกิ่งพันธุ์เห็นไหมแถมลูกด้วยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีครบก็แปรรูปส้มโอสายพันธุ์ท่าข่อยพิจิตร สวนมะยงชิด จังหวัดพิจิตรอร่อยไม่ใช่เรื่องนิดๆมันเป็นเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นผู้ว่าเดียวโอเค เรื่องราวของการขายแบบแพลตฟอร์มขายแบบออนไลน์มะยงชิดสวนยุพา
วิทยาลัยเทคนิคพิจิตรอร่อย
ผลไม้ราคาถูก
นั่น
แล้วก็
รสชาติดี
รสชาติดี สารพิษไม่มี
ไม่ที่นี่เราไม่มีสารพิษเราคือชาวสวนจังหวัดพิจิตรสามลูกร้อยลูกละห้าสิบแดงวาบแดงวาบสีชมพูน่ารักมาก
ครับ
ก็วันนี้ก็มีการประกวดมะยงชิดนะครับ แล้วก็มี มีเรื่องการแสดงนะครับของเด็กนักเรียน แล้วก็วันนี้มีเขาเรียกแก้มใสไหทองคำมาริสดรด้วย แล้วก็ท่าน ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่ามาเป็นประธาน นะครับ
ว่าเดี๋ยวโอเค
แล้วเดี๋ยวโอเคครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรโดยท่านพลตำรวจเอกกฤษดาภัทรประสิทธิ์ตั้งใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพื่อจะให้เกิดการกระตุ้นการท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดพิจิตรให้ดีขึ้นครับ
แล้วก็หลายอย่างพิจิตรเป็นจังหวัดที่ปลูก มะยงชิดไข่ไก่ มากที่สุดในประเทศไทย
ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อนเย้ ว่าของดีเมืองพิจิตรไม่ใช่เรื่องนิดๆมันเป็นเรื่องใหญ่พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์มากมายนี่แหละครับผู้บริหารไม่ใช่นั่งบนหอคอยแต่ลงมาดูเรื่องราวของปากท้องพี่น้องประชาชนตัวเดียวโอเค
บ้านทุ่ง